วันนี้เราจะมาสอนเอาคนไม่ดีมาฆ่ารวมกันนะ อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง ต้องแต่งตัวเป็นคนท้องก่อน เพราะถ้าไม่แต่งตัวเป็นคนท้องมันจะฆ่าเราตาย ถ้าแต่งตัวเป็นคนท้องหรือเด็กทารก มันก็จะฆ่าเราไม่ตาย เราจะเอาคน ไม่ดีมารวมกันให้หมดนะ และก็ ยากุซ่าสี ยากุซ่าเสียสีดำเราฆ่าไปแล้ว เราก็เลยไม่ฆ่าแล้ว ยู เอฟ โอ F ยู เอฟ โอ แล้วจากนั้นก็เอาเป็น ยู เอฟ โอ อุ๊ย ทำไมมาเกิดตรงพอดีเป๊ะๆเลย นู่นอยู่นู่น ให้เด็กผู้ชายมา เสร็จเราฆ่าลูกกลมๆตายได้ เราจะได้เงินนะ แล้วคลิปหน้าเราจะมาสอนหาเงิน เราเคยสอนหาเงินไปแล้วแหละ แต่มันไม่ครบ มันมีหลายอย่างมาก เราจะเล่าให้ฟังนะ มันมีเออฆ่าผีเสื้อให้ตาย แล้วก็ มันมีฆ่าผีเสื้อให้ตาย แล้วจากนั้นก็ ยู เอฟ โอ บนฟ้า ตอนในตอนสองทุ่ม นะ ไอ้พวก ยู เอฟ โอ เนี่ยที่ยิงระเบิดมันตายก็จะตายนะคะ แล้วก็ต่อไป ถ้าเกิด ถ้า พวกนี้ตายได้จะได้เงินนะ แต่เราเคยฆ่าแล้วมันมีประมาณสามสี่ร่างเลยอะ มันมีสามสี่ร่างเลยนะ ฆ่ามันตายยากมาก เราจะมาให้ทุกคนดูนะว่า ถ้ารวมกันพอๆกันจะเป็นยังไง ผู้ชายก็ยืนนิ่ง ให้ผู้ชายแต่งเป็นเออ อันนี้นะ ก็มาฆ่า ยู เอฟ โอ นะ แต่ ยู เอฟ โอ ไปไหนแล้ว นู่น ยู เอฟ โอ อยู่นู่น นี่ไงร่างสองมาแล้ว เดี๋ยวเขามาเอาปืนที่นี่ก่อน เราไม่ได้มาเอาคน อะไรตุ้มตามอ่ะ ร้ายมันมาแล้ว ตายแน่ๆเลย พวกไอ้บอสบุกก็จะมา ช่วยด้วย แต่ว่าอยู่ไหนแล้ว ไอ้นั่นอยู่ไหนแล้วอ่ะ ตรงสนามนะ ตรงสนาม อ๋อคนนั้นน่ะ คนขายกระสุนหาย ไปซื้อก็ได้ อุ้ย ไปไหนแล้ว ถ้ามันบินมาใกล้เราแสดงว่ามันก็จะตายแล้ว สีทองเป็นสีสุดท้ายนะทุกคน เฮ้ย หลบ ไปไหนแล้วอ่ะ นั่นไงยากุซ่าก็มา มาเป็นแก๊งเต็มคาราเบลเลย เอ้ยเราต้องไปไหนต่ออ่ะมันบินไปไหนแล้วอ่ะ ลูกอ่ะ ลูกสีแดงแดง โอ้โหเอเลี่ยน ปีศาจเอเลี่ยน โอ้โห ปีศาจเอเลี่ยน แต่ลูกแดงแดงไปไหนแล้วอ่ะ เราไม่ให้มีลูกแดงแดง ลูกแดงแดงมันหายไปไหน โอ้เสียงดังเสียงดัง ที่มันมีตรงโรงแรม นั่นไง ส่วนสุดท้ายได้หมดไปแล้ว มาหาซื้อใหม่ คนขายกระสุนมันอยู่ไหนอ่ะ เอ้ยคนขายกระสุนมันหายไปไหน คนขายกระสุนมันหายแล้วเราจะรู้ไหมอ่ะ คนขายกระสุนมันหาย คนขายกระสุนหายได้ใช่ ได้ มันไปทางไหนนะโน่นน่ะ หายไปไหนแล้วทีนี้ ถ้าไปโดนลูกกลมๆมันจะตายหรือมันจะเป็นอะไรไหม บางคนก็ถามบางคนก็ไม่ถามนะ เราจะบอกว่าถ้าเกิดโดนก็คือตัวกระเด็นนะคะ โอ้ my god เฮ้ย นั่นไงยากุซ่าของแท้ของจริง เฮ้ย ตายแล้ว โอ้โห มันมารุมอะไรกันตรงโอ้โห มาเป็นแก๊ง โอ้ยนี่ก็ไม่นี่ก็ไม่นี่ก็ไม่ จะเอาระเบิดตูมไปใส่ โอ้ยนี่ อืมก็คือโดนหลุดเลย ไว้เป็นศพคนตายแล้วก็ถ้าเกิดพวกนี้ตายมันจะเป็นศพแล้วมันก็จะมีเหรียญด้วย แกง นี่มันขึ้นลูกศรอะไรอ่ะ อ๋อ คุณสามารถฆ่าบอส ไอที่ยากุซ่าเสียผูได้ ไหนยังไม่เห็นฆ่าได้เลย แต่มันอยู่ไหนอ่ะ ขอไปหายากุซ่าก่อน โอ้นี่ไงคนขายกระสุนอยู่นี่ แล้วนี่ คนขายกระสุนอยู่นี่ โอ้ยนั่นไง กำลังจะบอกว่าขายกระสุนเลย แล้วทำไมคนขายกระสุนมาอยู่ตรงนี้อ่ะ มาอยู่อะไรตอนนี้อ่ะ ขายกระสุนบอกอ่ะกูไม่ทนอีกต่อไปแล้ว อุ๊ยขออภัยค่ะ คำหยาบล้วน